โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยได้พัฒนาระบบสำหรับให้ผู้ปกครองส่งใบลาของนักเรียนผ่านทางเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนกำกับติดตามข้อมูลและสถานะของการเข้าเรียนของนักเรียนอย่างครบถ้วน และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น การเข้าออกโรงเรียน ข้อมูลการลาเรียน ลากิจ ลาป่วย หรือขาดเรียน โดยท่านผู้ปกครองจะสามารถดูข้อมูลของนักเรียนได้ทันทีผ่านช่องทางอุปกรณ์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ทางโรงเรียนจึงขอแนะนำวิธีการใช้งานระบบส่งใบลาออนไลน์ ดังนี้ การเข้าระบบใบลาออนไลน์ เข้าหน้าเว็บไซต์โรงเรียน พิมพ์ www.wattana.ac.th คลิกเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ใหม่ คลิกที่เมนูผู้ปกครองและนักเรียน คลิกเลือกระบบข้อมูลผู้ปกครอง ที่หน้าระบบข้อมูลนักเรียนและผู้ปกครอง SDMA คลิกที่เข้าสู่ระบบสำหรับผู้ปกครอง จะแสดงหน้าระบบข้อมูลสารสนเทศสำหรับผู้ปกครองเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ ที่หน้าระบบข้อมูลสารสนเทศสำหรับผู้ปกครองนักเรียน กรอกรหัสผู้ใช้ username ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองที่ได้ลงทะเบียนไว้ จากนั้นกรอกรหัสผ่าน password คลิกที่ปุ่มล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ ที่หน้าระบบข้อมูลนักเรียนสำหรับผู้ปกครอง คลิกที่เมนูผู้ปกครอง คลิกที่เมนูใบลานักเรียน ระบบแสดงหน้าสำหรับส่งใบลาของนักเรียนทุกคนที่ผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบอยู่ ที่หน้าเว็บสำหรับส่งใบลานักเรียน คลิกเลือกส่งใบลาของนักเรียนที่ต้องการลา ระบบแสดงหน้าสำหรับกรอกข้อมูลการลาของนักเรียนคนที่เลือกไว้ ที่หน้าเว็บสำหรับกรอกข้อมูลการลาของนักเรียน ผู้ปกครองต้องกรอกข้อมูลการลาให้ครบถ้วน หากมีเอกสารแนบการลาให้แนบไฟล์โดยกดปุ่ม Choose File จากนั้นเลือกไฟล์ที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Upload File กดปุ่มสร้างเพื่อส่งใบลาผ่านระบบ เมื่อส่งใบลาผ่านระบบออนไลน์ ระบบจะแสดงรายการข้อมูลการลาของนักเรียน ให้ผู้ปกครองสังเกตสถานะของใบลานั้น เมื่อนักเรียนกดปุ่มส่งใบลา นักเรียนระดับมัธยมศึกษา สถานะของใบลาจะขึ้นเป็นรอการพิจารณา เพื่อรอให้ครูฝ่ายปกครองพิจารณา อนุมัติ หรือไม่อนุมัติ หรือต้องการดูเอกสารประกอบการลาเพิ่มเติมผ่านมาทางระบบ หากท่านผู้ปกครองพบปัญหาในการใช้งานระบบ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 02 254 7991 ถึง 5 ด้านการใช้งานระบบใบลาออนไลน์ ติดต่อครูงานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ที่เบอร์ภายใน 410411 ด้านรายละเอียดกฎระเบียบการลาต่างๆ ติดต่อครูฝ่ายปกครอง ระดับปฐมวัย เบอร์ภายใน 266 372 ระดับประถมศึกษา เบอร์ภายใน 223 ระดับมัธยมศึกษา เบอร์ภายใน 277 ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ระบบบริหารจัดการงานต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้น จะอำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับท่านผู้ปกครองและนักเรียนมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงใคร่ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน ให้ความร่วมมือในการส่งใบลาล่วงหน้าตามระเบียบของโรงเรียน และขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร